วันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ 31 แล้วนะครับ ชื่อตอนที่จะเขียนภาพในวันนี้ก็คือลพบุรีเมืองทหาร หน้าที่ที่มากกว่าการป้องกันประเทศนะครับ หากจะพูดถึงจังหวัดลพบุรีแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีค่ายทหารอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ และในวันนี้ภาพวาดประกอบสารคดีภาพที่ 31 เนี่ยนะครับ ก็จะนำสถานที่สำคัญ ซึ่งก็คือค่ายทหารในจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับ หลายแห่งด้วยกันมาใช้เป็นข้อมูลในการเขียนภาพประกอบการเล่าเรื่องเมืองละโวในวันนี้นะครับ สถานที่สำคัญที่จะใช้เป็นข้อมูลในการเขียนภาพในวันนี้นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด สาม สถานที่หรือ สาม ฐานทัพนะครับ ในจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะเป็น หน้าที่ของทหารนอกเหนือจากการป้องกันประเทศนะครับ ก็คือการบริการประชาชน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโครงการกระบือบำบัดนะครับ และนี่ก็คือภาพวาดประกอบสารคดีการเล่าเรื่องเมืองละโวภาพที่ 31 ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวของทหารกล้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และภาพประกอบภาพนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของลพบุรีเมืองทหารนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ